เดี๋ยวนวดให้เลย
มีจัดดอกไม้ด้วยเหรอ นี่มันห้องนวดหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาประจำพอกลับจากต่างประเทศก็มาบ่อยเลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนั่งเครื่องมันเมื่อยใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้เอาแค่2 ชั่วโมงนะ
ครับครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้หวัดดี ครูบาอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ มารยาทดีจังเลยนะครับเนี่ยร้านนี้
ท่านหัวตรงนะคะ
ครับ โอ้ถ้าเดินค่อมอย่างนี้ก็ ถ้าเดินค่อมไปค่อมมาข้างหน้าข้างหลังเอาไหว้ตอนจบดีกว่า มันดูเหมือนการขอโทษอะ
มันเป็นวิธีนวดนะคะอย่าเสียงดังนะคะ
ครับครับ
<coughs> อยู่เฉยๆนะคะ
หมอเคยไหมคะนวดเนี่ย
อะไรนะคะ
หมอเคยไหมคะ
ก็คือเวลาถ้าลมมันเดินดีมันก็จะระบายออกค่ะจะร้อน ไปถึงหน้าอกเลยนะถ้าจุดนี้
ครับ ครับ
ไม่เคยมีร้านไหนนวดแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคย
นี่ก็เพิ่งคิดได้ ร้อนไหมตอนนี้ร้อนถึงหน้าอกไหม
ร้อนครับ
ร้อนไหม
ร้อนร้อน
เย็นขึ้นไหม เย็นขึ้นไหมคะ เย็นขึ้นไหม
เย็นขึ้นครับ
เย็นขึ้นนะคะ
ครับ
เย็นขึ้นนะคะ อยู่เฉยๆนะคะ
ครับ
มันเป็นวิธีการนวด
อยากซื้อก็ไปไว้ที่บ้าน
ตัวนี้รู้สึกไหม
ครับรู้สึกครับ
ต้องเปิดกระบังลม
เอ๊ะ ร้านนี้นวดอยู่เดียวเหรอครับเนี่ย พอดูท่าทางผมจะมีอย่างอื่นผมว่านะ
ก็บริการลูกค้าล่ะค่ะ
ทำไมสายตาเชิญชวนเหลือเกินอ่ะ
เอาใจลูกค้าจะได้ติด
นี่ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะ นี่ น้ำเหลืองใครเนี่ย ดีหมดอ่ะ
แปลจากวัดมาพอดีเนนบวชภาคฤดูร้อนน้ำลายหยด
นะ
นอนซะ
นอนคะนอนดีๆนะคะ โอเคไหมคะ
ครับ
จะยกขานะคะ
โอ้ครับครับครับเบาครับขานี่เจ็บครับผม
เจ็บไหม
โอ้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 
เจ็บไหม
อะไรที่มันไม่ฮาแล้วก็เสี่ยงอย่ามาเล่นมัน
โอเคครับเนี่ย
มันเหมือนทำไปคิดไปอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่อยู่เฉยมันเป็นวิธีนวด
โอ้โอ้เหยียบครับผม
โอเคไหมครับ
โอเคครับ อันนี้ถ้า
อยู่เฉยนะคะ
ครับผม
รู้สึกโล่งไหมคะ
แหมโชคดีครับที่วันนี้ผมไม่ได้ใส่พระมา
รู้สึกโล่งไหมคะ
อันนี้ท่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือเส้นคอไงเวลาพูดมากเส้นมันจะตึง อันนี้ถีบให้เป็นเส้นมันยืดออก
อันนี้ผมตั้ง
เขาเรียกคลายเส้น
ตั้งชื่อท่าไหม
อะไรคะ
ท่าไร้สัมมาคารวะ
นอนค่ะนอนพักก่อนนะคะ อยู่เฉยนะคะ
ครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเบาเบาเบาโอ๊ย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  โอ๊ยเบาเบาครับครับ
รู้สึกดีไหม
โอ้ยขนาด4 5โอ๊ยก็ยังจะเอาอยู่นะ จะให้โอ๊ยยังไงกันเนี่ยฮะ
อย่าให้ลูกค้าคลายเมื่อยอยู่เฉยนะคะ
ครับ
ทีนี้จะกลับตัวนะคะ
โอ๊ย
อยู่เฉยนะอย่าบิดตัวตามฮะ
โอ๊ย
อย่าบิดตัวตาม
มันไม่บิดได้ไงโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าบิดตัวตามนะคะ อย่าบิดตัวตามนะคะ
คุณหมอรู้ไหมครับว่าไอ้ช่วงเอวผมมันไปอย่างนี้แล้วเนี่ย
นั่นแหละเดี๋ยวมันจะหายอยู่เฉยนะคะ ตั้งใจดูนะคะตั้งใจนะคะ เห็นนะคะ ไปดีๆนะคะ คือปิดร้านก่อนดีกว่า คือสบายแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยแล้ว หายไปเลย
อ้าวไปเลย
เนี่ย
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ดี
อยู่อย่างนี้นะฮะเขาก็สบาย
โอ้ไม่น่าเอาดอกไม้มาปักไว้เต็มที่เลยทีเดียว
ใช่ใช่เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ไปแล้วโอ้ โอ้ยยังไงเนี่ยแล้วลูกค้าก็จะกลับพับกลับไปอย่างนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็เส้นก็คลาย
พกแผกแล้วฮะ อ๋อแล้วก็ออกมาได้
ออกมาได้ออกมาได้นี่เอาจริงเอาจริง
เส้น
มีอะไรอ่ะ
วันนี้หมอจับเส้นมาจริงเลย
อ๋อมีใช่ไหม
เป็นหมอแดงหมอคนนี้เก่งมากเลยนะครับวันนี้นำเสนออันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดตลกเลย
จริงแล้วนะ
จริงๆเลย
เดี๋ยวมีพับขาเปล่า
ไม่มีเรื่องจริงเรื่องจริงหมอแดงหมอแดงอิสระเรือนเพ็ญครับ สวัสดีครับสวัสดีจริงเลย
เดี๋ยว
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปนวดร้านนี้มาเป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่ที่
คือที่คลินิกเนี่ยเราจะเน้นไปทางรักษาแบบโบราณเลยนะ
ปวดหัว
คนไหนป่วย
สมมติปวดหัวอ่ะ
ในกรณีที่ปวดหัวเนี่ยมันมีด้วยกันหลายอย่าง
ครับ
หนึ่งท้องผูกนะลมไม่ขึ้นเบื้องสูงส่วนมากเขาจะไล่ต้นคอ
ไม่ได้เบิร์ก
ไล่ต้นคอมาก่อน ไล่
โอ๊ย
ยัง
แหมร้องเดียว
แล้วค่อยๆไล่มาเส้นคอ แต่ข้อสำคัญที่สุดก็คือท้องเนี่ยจะต้องนวด
นวดท้องด้วยเหรอ
ท้องเนี่ยเป็นจุดสำคัญไงเขาบอกว่าคิดอยู่ที่หัวกลัวอยู่ที่ใจไม่สบายอยู่ที่ท้อง ทีนี้ปวดอะไรอีกครับ
สมมติผมเอาผมดีกว่าสมมติ ผมเนี่ยเป็นคน
ปวดอะไร
ผมเนี่ยเป็นคนชอบผายลมบ่อยๆ
ปกติจริงๆแล้วผายลมบ่อยๆถือว่าดีนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ้าว
นี่พวกนี้มันรังเกียจผมมากเลย
แหม ก็จะไม่รังเกียจไอ้คนผายลมไปผายที่อื่นกำลังนั่งอยู่ก็เดินผ่านมาปุ๊บอย่างเงี้ย ใครจะไม่รังเกียจล่ะ
ปวดหลังเราก็มีวิธีไล่
ปวดหลังด้วยผมปวดหลังด้วยผายลมด้วย
ปวดหลังด้วยผายลมด้วยในกรณีปวดหลังเนี่ยถ้าหากเป็นหมอสมัยใหม่เนี่ยเขาจะคิดว่าเป็นหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นนะก็ว่ากันไปก็หาย
แล้วกดตรงไหนฮะกดตรงไหนฮะหมอแดงมันถึงจะหาย
พี่จะตดไหมคะ
เออดีแล้ว เริ่มมาแล้ว
อะไร
ใกล้แล้วถอยให้อยู่ใกล้ถอยก่อนนะ แล้วท้องต้องนวดด้วยท้องเลยป่ะ
นวดฮะเอาหงายมา ทีนี้ผมแนะนำนิดนึงเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ กดมีเส้นเมาไหมข้างหลัง
คนครับ
แล้วก็หนึ่งผายลมบ่อยๆปัสสาวะไม่ค่อยออกหรือปัสสาวะบ่อยนวดช่องท้องเนี่ยจะช่วยได้
ไม่แล้วผายลมเขาเหม็นเหม็นแบบ
อย่าใช้เขาใช้คำว่าเน่า
เหมือนกับข้างในเขาเน่าแล้วอะ
คุณก็ต้องถามเขาด้วยว่าเขาเคยกินอาหารกลืนอะไรไปสดๆแล้วให้ไปเน่าในท้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีส่วนเนอะ
แบบไม่เคี้ยวไม่ต้มไม่อะไรกลืนไปสดๆแล้วขย้อนกระดูกออกมาทีหลังนี่มีไหม
เขาเป็นหมออะไร
ไปไกลครับหมอไปไกลเลยไป เอ๊ะหมอนี่ขี้เล่นเหมือนกันนะครับอันนี้นวดด้วยแก้ยังไงเนี่ยผายลมนี่แก้ยังไงเนี่ย
คือการนวดเนี่ย บางคนบอกว่านวดแล้วไม่กดท้องไม่ได้ไม่จริงฮะท้องนี่คือจุดใหญ่เลยคนนวดเนี่ยถ้าจะรักษาจริงๆต้องกดท้อง เขามีวิธีกดประสบการณ์จากการนวดเนี่ยสำคัญ
โอเคโอเคอันนี้ก็
ถ้าใครอยากหายปวดหายเมื่อยนะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะหมอแดงพูดเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงครับ
คือส่วนมากคนที่ปวดหัวก็ไม่ใช่แบบจะนวดที่หัวเลย
ครับไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เอามาจากท้องเนี่ย
ครับ
โอ้ขอบคุณหมอแดงนะขอบคุณหมอแดง
ขอบพระคุณมาด้วยครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ไป
ใครจะเป็นนวดก็เชื้อเชิญได้เลยก็ขอบคุณสามชาติรับเชิญด้วย
คุณหวายคุณออฟและคุณโฟค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ